เมื่อก่อนเป็นโครงการพะเยาเพื่อการพัฒนานะก่อนที่จะมาเป็นมูลนิธิเนี่ยแล้วก็ เกิดจริงๆก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะแล้วก็ แต่ความจริงเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์มาก่อนหน้านั้นแล้วก็คือ พวกเราในกลุ่มที่ร่วมกันก่อตั้งเนี่ย เราเป็นศิษย์เก่า องค์การอนุเคราะห์เด็ก นะหรือภาษาอังกฤษที่ว่า Red Banner Thailand แปลภาษาอันนั้นเป็นภาษานอร์เวย์นะครับแต่ว่าภาษาไทยก็คือองค์การอนุเคราะห์เด็กนั่นเองนะของแต่สังกัดประเทศนอร์เวย์ แต่มาประจำในประเทศไทย ทีนี้มันเกิดเกิดวิกฤตเกิดความขัดแย้งขึ้นใน องค์กรนะมันก็เลย พากันแยกออกมาเรา ออกจากเรดบาน่าออกมานะพวกเราก็เลยมานั่งสุมหัวกันแล้วก็ ตกลงกันว่า เราจะก่อตั้งองค์กร ขึ้นมาใหม่นะครับมีคนที่ร่วมก่อตั้งนี้ก็มีผม ผมกับพลากรนะคุณพลากรวงกองแก้วเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ปัจจุบันนี้ไปอยู่ ยุทธศาสตร์ชาติอะไรเนี่ยนะ แล้วก็มีคุณ คุณแจ๊ดนะฮะคุณสุภาพรซึ่งเป็นเลขาธิการปัจจุบันนี้นะฮะแล้วก็คุณจินหรือคุณประเสริฐ นะทั้งสองคนนี้มาจาก เรดบาน่าสลัมในกรุงเทพ นะเขาอยากเปลี่ยนอยากได้ประสบการณ์ในการทำงานพัฒนาชนบทเขาก็เลยขึ้นมาสมทบกับพวกเรากลายเป็นสี่คนครับมาร่วมกัน ก่อตั้งโครงการพะเยาเพื่อการพัฒนาขึ้นมา ตอนนั้นก็พอดีได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก กองทุน พัฒนาท้องถิ่นไทยนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษหรือ แอล แดป นะ <laughs> เป็นเป็นกองทุนจากแคนาดาสมัยนั้นยังมีกองทุนต่างประเทศเข้ามาอยู่นะ โดยงานช่วงนั้นยังเป็น ยังเป็นงาน พัฒนาแบบพื้นฐานนะก็กิจกรรมหลักๆก็จะมีเรื่อง ธนาคารข้าวธนาคารควายเพราะในยุคนั้นยังเป็นยุคที่ยังมีคนที่ข้าวไม่พอกินอยู่ นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราพวกเราทำงานเนี่ยมันก็มีการปูพื้นฐานเรื่องการพัฒนาในด้านอื่นๆนะครับมีเรื่อง เอ่อ เอ่อผมเองเป็นคนเอาเรื่องเกษตรทางเลือกเข้ามานะครับทำเรื่องเกษตรผสมผสานทำเรื่องไรนาสวนผสมอะไรพวกนี้นะก็ส่งเสริม แล้วก็มีเรื่องของเอ่อการ เลี้ยงส่งเสริมเลี้ยงวัวนะครับแต่เราไม่ได้สนับสนุนทุนนะแต่เป็นเรื่องของการส่งเสริม นะ ให้ข้อมูลให้ให้ความรู้เขา นะครับ ปูพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาทรัพยากร นะครับเพราะเรามองว่า เรื่องเรื่องทรัพยากรเรื่องการรักษาป่าการดูแลเรื่องแหล่งน้ำลำธารเรื่องอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเกษตรกรในชนบทนะครับแล้วก็เรื่องระบบเกษตรผสมผสาน นะ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการสร้างกระบวนการกลุ่มนะครับกลุ่มของชาวบ้านเนี่ยเพื่อให้ชาวบ้านเข้มแข็งแล้วก็เป็นจะเป็นฐานในการพัฒนาด้านอื่นๆต่อไป นะ ก็ เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยก็ ทำงานเรื่อยมาจนกระทั่ง ผมผมได้แยกตัวออกมาจากโครงการพะเยาเพื่อการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ มาก่อตั้งเป็นโครงการส่งเสริมเกษตรกรรมทางเลือก นะซึ่งซึ่งมาทำเรื่องนี้โดยตรงเลยเรื่องเกษตรกรรมทางเลือกโดยตรงเลยเพราะว่าตอนนั้นในภาคเหนือยังไม่มีใครทำนะผมก็แยกตัวออกมาทำ แต่ก็ก็เป็นลักษณะการเข้าไปสนับสนุนงานในพื้นที่เดิมนั่นแหละครับก็เป็นหนุนงานของโครงการพะเยาเพื่อการพัฒนา เดิมด้วยนะก็ เราทำงานควบคู่กันไปเพียงแต่แยกออกมาเพื่อทำให้เรื่องนี้มันชัดขึ้นมานะ คุณสุภาพรก็ แยกออกมาอยู่ มูลนิธิฟื้นฟูชนบทนะตอนนั้นเป็นฟาร์มนะฟาร์มหรือมูลนิธิฟื้นฟูชนบท ก็ ก็ไปเน้นเรื่องงานของกลุ่มสตรีนะเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์เรื่องอะไรต่ออะไร แต่ก็ยังไม่เสริมงาน นะเสริมในงานพื้นที่เดิมแล้วก็พื้นที่อื่นด้วยเช่นกันของผมก็เช่นกันนะเสริมงานในพื้นที่เดิมด้วยแล้วก็พื้นที่อื่นด้วยขยายออกไป นะก็ถือว่า เป็นยุคที่บุกเบิกเรื่องประเด็นต่างๆนะครับ จนกระทั่งประมาณปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ นะครับ คุณนิคมบุญเสริมนี่ก็เข้ามาเป็น ผู้ประสานงานตอนนั้นเราเรียกผู้ประสานงานเนาะ <laughs> ตัวเป็นหัวหน้านั่นแหละหัวหน้าโครงการนั่นแหละนะครับก็ เริ่มขยับเรื่องการทำงานกับ ชุมชนรักษาป่า นะครับทำเรื่องป่าชุมชน นะ เรื่องของ ลุ่มน้ำนะซึ่งซึ่ง จริงๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเดี่ยวๆพวกเราก็เข้าไปช่วยนะทั้งสองอีกสององค์กรที่แยกมาเนี่ยก็เข้าไปหนุนช่วยกันนะครับเราก็เราก็ทำงานควบคู่กันไป นะทั้ง เรื่องของการพัฒนากลุ่มเรื่องของการพัฒนาเรื่องเกษตรเรื่องสตรีเรื่องออมทรัพย์เรื่อง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การจัดการลุ่มน้ำ